ป้ายแดงที่นี่ก็มีนะ สวัสดีค่ะ พี่ขวัญนะคะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญเอาโตโยต้านะคะ คันนี้นะเป็น Revo ตัว Z Edition เลยนะคะ ยังติดป้ายแดงอยู่เลยนะคะ เพราะรถคันนี้พี่ขวัญบอกเลยว่า มือเดียวยังไม่เคยจดเป็นชื่อใครนะคะ รอชุดจดอยู่เลยนะคะ คันนี้ใครอยากได้นะคะ ครอบครองและขับป้ายแดงกลับบ้านเราเลยนะคะ จะเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ป้ายแดง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้นะ ยังติดป้ายแดงอยู่เลย ยังไม่ได้จดเป็นชื่อใครเลยนะคะ และมีวารันตีศูนย์อยู่แน่นอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะรถเพิ่งออกมาเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยสวยสดจริงๆ สวยทุกมุมนะ เจ้าของนะคะมาขายหน้าร้านเลย เป็นรถบุคคลแท้ๆนะคะ บอกเลยว่ารถบ้านแท้ๆนะคะ ใครที่อยากได้รถบ้านนะคะ ไม่โทรมนะคะ ต้องคันนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครเมียมหรือว่าชุดแต่งทุกคันนะคะ ไม่มีรอยนะคะ ไฟไม่มีรอยแตก ไม่มีน้ำซึม ไม่มีอะไรเลย ก็รถใหม่ป้ายแดงจริงๆค่ะลูกค้ารถใหม่ป้ายแดงจริงๆค่ะนะคะ คันนี้นะทุกอย่างออกจากศูนย์มาเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนะรถรถก็ใหม่ยางก็ใหม่นะคะ ใครที่ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังเลยนะคะ ยางค่ะ ปียี่สิบสองนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และถ้าใครอยากซื้อคันนี้แล้วจดเป็นชื่อตัวเองรีบแจ้งเซลล์นะคะ เพราะคุณคือซื้อสดรถมือเดียวในมือของคุณแน่นอนนะคะ คันนี้เลขไมล์นะ พี่ขวัญบอกไว้ก่อนว่าหมื่นโลหมื่นโลเท่านั้นเองนะคะ สติกเกอร์นะคะ ตัวนี้นะที่ออกจากศูนย์ยังอยู่ครบมาดูเลยแม้แต่กระจกตัวนี้นะคะ ภายในไม่ต้องพูดถึงค่ะคำว่าหมื่นโลแทบไม่ได้ขับเลยนะคะ คอนโซลทุกอย่างครบหมดนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะย้ำว่าเกียร์ออโต้นะคะคันนี้นะ ขับง่ายขับดีนะคะ แล้วก็ภาษีนะคะ ถูกกว่าสี่ประตูแต่การนั่งนะคะ กว้างขวางพอๆกับสี่ประตูกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้หนึ่งข้อดีเลยนะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดงแสนกว่าบาทนะคะสองนะคะ ภาษีถูกกว่าสี่ประตูนะคะสามนะคะ คุณได้ขับป้ายแดงต่อเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้ถอดป้ายแดงและยังเป็นชุดจดอยู่นะคะ คันนี้โชว์รูมป้ายแดงมีเอ่อประกันอยู่ก็ต่อประกันกันได้เลย ต่อเอ่อศูนย์ได้เลยนะคะคันนี้นะ เพราะว่าเพิ่งออกมาหมาดๆเลย ใครที่อยากได้รถสวยๆนะคะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะ แม้แต่นิดเดียวนะคะ บางคนเพิ่งไปออก Z Edition มาคงเสียใจน่าดูนะคะ เพราะว่าร่วม หกแสน แต่มาอยู่กับพี่ขวัญในราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุ้มสุดคุ้มนะคะ รู้ไหมว่าคุณคุ้มสุดคุ้มจริงๆนะ ดอกเบี้ยคุณถูกกว่าป้ายแดง พี่ขวัญกล้าท้าเลย ดอกเบี้ยพี่ขวัญให้ไปเลยค่ะ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะ แม็กไลเนอร์ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เงาแวบไม่มีการผ่านการใช้งานเลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะหมื่นโล ลูกค้าใช้แค่ขับไปทำงานกลับบ้าน ขับไปทำงานกลับบ้านเท่านั้นเองนะคะ เจ้าของนะคะ ดูแลรถดีมากเลย คันนี้สติกเกอร์ทำไมเนียนตาอย่างนี้ เนื่องจากคันนี้ไม่ได้เก็บสีมานะคะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยสีชะนอนเพราะฉะนั้นสีจะนวลตาและเนียนตานะคะ ไม่ว่าจะเว้าตรงไหนมุมตรงไหนไม่มี ไม่มีคำว่าโป๊ะสีนะคะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกจุดนะคะ คุณลูกค้าขานะคะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกจุดนะคะ เพราะคันนี้เขาเรียกว่าใหม่จากป้ายแดงอ่ะใครอยากขับป้ายแดงกลับบ้านนะคะ รีบเลยนะคันนี้นะกลิ่นป้ายแดงหอมขนาดนี้นะคะ เอาไปฉลองปีใหม่กันได้เลย แค่เครื่องเสียงในรถก็กระหึ่มแล้วนะคะคันนี้นะ พี่ขวัญมี warranty ให้เลย แม้จะมี warranty จากศูนย์อยู่แล้ว พี่ขวัญก็มี warranty จากโชว์รูมให้อีกค่ะ ไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีเฉี่ยวเลยค่ะคันนี้นะ ให้คุณเต็มๆกันไปเลยค่ะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ขับฟรียันปีหน้าแล้วค่อยจ่ายนะคะ ถ้าคุณซื้อกับพี่ขวัญคุณได้ใส่ป้ายแดงขับกลับบ้านเลยนะคะ ใครอยากได้ Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะคะ Z Edition ตัวนี้เช็คราคาป้ายแดงเลย กับพี่ขวัญนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด หรือ Kitsadagoodcar ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า ตัวแล้วก็ ศูนย์ สาม ขอสายพี่ขวัญนะจ๊ะ วันนี้พี่ขวัญฝากไว้ด้วยจ้ะรถสวยป้ายแดงที่นี่ก็มีนะจ๊ะ